วางเข้าไปใน ตรงนี้เราเรียกว่ากระบอกร่องเล็กๆเนี่ยจะเป็นตัวร่องที่จะนำพาให้เข็มเนี่ยวิ่งเข้าไปนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือ 2421 ประดิษฐ์สำเร็จนะฮะก็ทำแบบนี้เลย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้กาวยาง
อืมเอาแบบโบราณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
<laughs> จริง
อืม
ๆยางพารา
ตัวนี้จะต้อง เพื่อทำให้ฟอยล์เนี่ยติดกันนะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะรีด โอเค สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับแผ่นฟอยล์ที่เรียบเนี่ยมันจะช่วย
พิพิธภัณฑ์ของจิ๋วและมหาวิทยาลัย ขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์กระบอกเสียงและหีบเสียงไทย ณ วันที่ 15 กุมภาพันธ์
พอดีมันตรงนี้มันสุดพอดี